จากไปอย่างสงบค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านแม่ผ่องศรีวรนุชราชินีลูกทุ่งคนแรกของประเทศไทยนะคะ FC แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันรู้จักคุณแม่ดีนะคะสำหรับก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องแอดมินก็ได้มีการมานำเสนอข่าวเกี่ยวกับทางด้านแม่ผ่องศรีวรนุชอยู่เรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะเวลาเพิ่นได้เข้าโรงพยาบาลยามใดแอดมินก็ได้มีการมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังยามนั้นนะคะ แล้วล่าสุดค่ะพี่น้องในมื้อวานนี้นะคะในวันที่ 6 เมษายน 2568 นะคะก็ถือว่าเป็น ข่าวเศร้าวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าเศร้านะคะสำหรับFC แฟนคลับของคุณแม่เนาะพี่น้องเนาะเมื่อได้ทราบข่าวการจากไปของคุณแม่ผ่องศรีวรนุชค่ะพี่น้องแอดมินได้เห็นแอดมินก็ตกใจนะคะแอดมินก็ถึงกับตกใจเมื่อวานนี้ก็ได้เห็นข่าวอยู่แต่ว่าก็บ่ได้มีเวลามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังนะคะแต่ว่าสำหรับในมื้อนี้ค่ะพี่น้องวันที่ 7 เมษายน 2568 แอดมินก็เลยถือโอกาสนี้นะคะมาเว้าถึงสาเหตุการจากไปของทางด้านแม่ผ่องศรีวรนุชค่ะพี่น้องนะคะ FC แฟนคลับหลายคนก็คือสิรู้จักคุณแม่เพิ่นดีเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องแอดมินได้เห็นในฝั่งของทางด้านสื่อข่าว หลายสื่อด้วยกันเพิ่นเองมีการออกมาเฮ็ดข่าวนำเสนอแบบนี้ เพิ่นก็บอกว่านับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงเมื่อราชินีลูกทุ่งคนแรกของเมืองไทย แม่ผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยลูกทุ่งขับร้อง ประจำปีพ.ศ. 2535 ได้จากไปอย่างสงบที่บ้านพักย่านพุทธมณฑลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลา 8:28 น.ของวันนี้คือวันที่ 6 เมษายน 2568 โดยก่อนหน้านี้แม่ผ่องศรีวรนุชป่วยด้วยโรคปอด เข้าออกรักษาตัวที่โรงพยาบาลตลอดกระทั่งน้ำหนักตัวลดลงเหลือไม่ถึง 20 กิโลกรัม และเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา แม่ผ่องศรีออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นที่บ้าน เนื่องจากร่างกายแข็งแรงขึ้นประมาณ 70% เสียงสดใสมากขึ้น แต่ยังงดให้คนสนิทและแฟนคลับเข้าเยี่ยม ก่อนช่วงเช้าวันนี้ เจนภพจบกระบวนวัน จะได้เผยกับทีมข่าวบอกว่าผ่องศรีวรนุชจากไปอย่างสงบในวัย 85 ปีสำหรับแม่ผ่องศรีวรนุชเกิดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2482 เป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงที่ได้รับสมญานามว่าราชินีลูกทุ่งคนแรกของเมืองไทยเมื่ออายุ 15 ปี ได้เริ่มทำงานกับละคร เร่คณะคุณหนูโดยเป็นเด็กรับใช้ก่อนจะได้ร้องเพลงสลับฉากจนได้เป็นนางเอกของคณะและเริ่มอาชีพนักร้อง และเริ่มอาชีพนักร้องได้บันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกในชีวิต หัวใจไม่มีใครครองเมื่อปีพ.ศ. 2498 จนโด่งดังในฐานะนักร้อง หลังจากที่ได้มาร่วมงานกับดนตรีสุรพลสมบัติเจริญ ประสบความสำเร็จสูงสุดในอาชีพการทำงานในช่วงปีพ.ศ. 2502 ถึงราวปีพ.ศ. 2525 มีผลงานเพลงสร้างชื่อมากมายจากน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์กับเสียงโทนสูง อาทิเช่น ด่วนพิศวาส กอดหมอนนอนหนาว วิมานในฝัน ไหนว่าไม่ลืม น้ำตาเมียหลวง ฝนหนาวสาวครวญ คืนนี้พี่นอนกับใคร สาวเหนือเบื่อรัก ข้าวคอยเคียวนะคะและอีกมากมาย และยังถือเป็นศิลปินต้นแบบของนักร้องหญิงเพลงลูกทุ่งจำนวนมาก อาทิเช่น บุปผาสายชล พุ่มพวงดวงจันทร์ สุนารีราชสีมา สิรินทรานิยากร และอื่นๆนะคะ ทั้งนี้ แม่ผ่องศรีวรนุช ยังได้รับการยกย่องเชิดชู ยังได้ยก เชิดชูเกียรติจากสำนักคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ และกระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง เพลงไทยลูกทุ่งขับร้องประจำปีพ.ศ. 2535 ชีวิตครอบครัวของแม่ผ่องศรีวรนุชเคยใช้ชีวิตอยู่กับ เทียนชัยสมยาประเสริฐ นักร้องนักแต่งเพลงลูกทุ่งชื่อดัง ก่อนที่จะแยกทางกัน จากนั้นได้มาใช้ชีวิตอยู่กินกับราเชนเรืองเนตร นักดนตรีชื่อดังจนราเชนเสียชีวิตไปพ.ศ. 2541 ผ่องศรีวรนุชยังได้สร้างพิพิธภัณฑ์ของตัวเอง เพื่อจัดแสดงประวัติความเป็นมา และรางวัลทรงเกียรติยศที่ได้จากการเป็นนักร้องโดยเปิดให้ผู้ที่สนใจ ศึกษาเรื่องราวในอดีตได้เข้าชมฟรี ย่านพุทธมณฑลสาย 5แต่ด้วยอายุที่มากขึ้นของแม่ผ่องศรีวรนุชจึงตั้งใจอยากจะรับงานเป็นครั้งคราว และช่วยกิจกรรมการงานกุศลและสาธารณประโยชน์มากขึ้น ก่อนจะมีข่าวว่าแม่ผ่องศรีวรนุชล้มป่วยด้วยโรคปอดอักเสบรุนแรง นอนพักรักษาตัวตามอาการอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนา พุทธมณฑลสาย 4 ด้วยน้ำหนักตัวเหลือเพียง 18 กิโลกรัม ร่างกายอ่อนเพลียขาดสารอาหารอย่างรุนแรง ต้องให้อาหารทางสายยาง และเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ลูกชายของแม่ผ่องศรีวรนุชได้โพสต์อัปเดตอาการของคุณแม่ผ่านโซเชียลว่า คุณแม่สามารถกลับบ้านได้แล้ว พร้อมทั้งยังมีคลิปเสียงฝากถึงแฟนๆ ระบุว่า สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนเพลงทั่วประเทศ ขอบคุณมากๆ ตอนนี้ผ่องศรีกลับมาอยู่บ้านแล้ว ดีขึ้น 70% นะคะ แม่ผ่องศรีจะจากโลกนี้ไปก็ยังคิดถึงแฟนเพลงเสมอ กราบขอบคุณทุกคนมากๆ ที่ห่วงใย อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วย วันไหนผ่องศรีแข็งแรงก็จะบอกลูกชายว่ามาเยี่ยมได้แล้ว ขอกราบแทบตักทุกท่านเลย ไม่มีอะไรประเสริฐสำหรับความรักความเมตตาจากทุกท่าน ในวันที่ก่อนวันที่ 17 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ครอบครัวได้ทำการขอพรรดน้ำดำหัวเพื่อเป็นสิริมงคล และยังโพสต์คลิปว่าคุณแม่แข็งแรงสดใส แถมยังร้องเพลงให้ฟังอีกด้วย ก่อนจะมามีข่าวเศร้าผ่องศรีวรนุชจากไปอย่างสงบที่บ้านพักย่านพุทธมณฑลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ในเวลา 8 นาฬิกา 28 นาทีของวันนี้คือวันที่ 6 เมษายน 2568 สิริรวมอายุ 85 ปีพันนะพี่น้องนี่คือข่าวของทางด้านแม่ผ่องศรีวรนุชซึ่งก็ถือว่าเป็นสาเหตุการจากไปของคุณแม่วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่แหละขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณแม่ผ่องศรีวรนุชนำเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่แหละแอดมินได้มีการอัปเดตข่าวเกี่ยวกับคุณแม่นี่มาดูนะคะมาตลอดนั่นละเนาะพี่น้องเนาะซึ่งพอได้ทราบข่าวในมื้อวานนี้ก็ถึงกับตกใจวันเถาะนะคะเอาจังใดก็นี่แหละแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณแม่ด้วยนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะว่ากันมาสวัสดีค่ะ